สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องชีวิตน่ารู้ค่ะ หน่วยจัดประสบการณ์ย่อยของเราวันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ ค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตค่ะ สามารถเคลื่อนไหวได้ หายใจได้นะคะ แล้วมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น คน สัตว์ รวมถึงต้นไม้และดอกไม้ด้วยค่ะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะเป็นไม่มีชีวิต ไม่มีลมหายใจนะคะ หายใจไม่ได้นะคะ เคลื่อนไหวเองไม่ได้ด้วยค่ะ และก็มีชื่อที่แตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะ สามารถเกิดได้ทั้งในธรรมชาติ และก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น รถค่ะ บ้าน ของเล่นต่างๆที่เด็กๆชอบเล่นด้วยนะคะ ของที่สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เราสามารถซ่อมแซมได้ค่ะ ถ้าเกิดการชำรุด เราก็สามารถซ่อมแซมได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะแยกออกได้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งไหนที่มีชีวิต กับสิ่งไหนที่ไม่มีชีวิตนะคะ สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการ วาดภาพแล้วก็ระบายสีค่ะ งั้นตามคุณครูมาเลยนะคะ ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาวาดภาพแล้วพร้อมระบายสีนะคะ วาดภาพระบายสีวันนี้ก็คือวาดจากสิ่งที่เด็กๆได้ยินนะคะ ตอนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ 1 ใบงานค่ะ 2 สีเทียนอาจจะเป็นสีไม้ก็ได้นะคะ อันต่อไปนะคะ ดินสอค่ะ วันนี้คุณครูดาวใช้ดินสอ2แบบนะคะ และที่สำคัญคือ รูปวงกลมค่ะ ถ้าเด็กๆปีที่บ้านสามารถเอามาทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็สามารถวาดเองได้จ้ะ มาแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูดาวจะเลือก วาดเป็นรูปนาฬิกาปลุกค่ะ เพราะเสียงที่ได้ยินตอนเช้าเป็นนาฬิกาปลุกนั่นเอง มาลงมือกันเลยค่ะ คุณครูดาวเลือกวัสดุทรงกลม มาวาดให้เป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็จะมี ทำเป็นหูกระต่ายค่ะ จะมีตัวกดปุ่มนะคะ มีขาด้วย แล้วก็มีวงกลมข้างในนะคะ และที่สำคัญต้องมีตัวเลขที่บอกเวลาด้วยนะคะเด็กๆ ก็มีเข็มเพื่อ บอกระยะเวลานะคะ เข็มสั้นแล้วก็เข็มยาวค่ะ นาฬิกาปลุกจะมี3เข็มนะคะ ไงบ้างคะ น่ารักไหม เราก็ตกแต่งลวดลายตามที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ นาฬิกาปลุกของครูดาวก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ รูปนาฬิกาปลุกของครูดาวนะคะสำหรับภาระงานวันนี้ให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่เด็กๆได้ยินนะคะ ไม่ว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ค่ะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ